พระมหาชนก The Phenomenon Live Show
การที่จะทำอย่างไรให้พระมหาชนก บทพระราชนิพนธ์เนี่ยเป็นการแสดง ที่สมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะต้องทำให้เหมือนจริง เรื่องของ production เนี่ยนะครับ เราจะเห็นเรือขนาดจริงคือขนาด สามสิบ เมตร ฉากของเวทีต่างๆ Special Effect ที่ถูกระดมมาใส่ให้มากที่สุด
คือเราจะเอาบทพระราชนิพนธ์นะครับมามาจัดแสดงอยู่กลางบึงน้ำจริงๆบนวิวเรียกว่าสกายวิวที่สวยที่สุดในกรุงเทพนะครับเรายังทำเวทียาวนะครับขนาดเท่าสนามฟุตบอลเกือบหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยไปลอยอยู่กลางบึงยาสูบที่ข้างๆศูนย์สิริกิติ์เนี่ยใหญ่มาก สิ่งสำคัญและเป็นไฮไลท์ของเรื่องเลยก็คือตอนที่เรือร่มนะครับเรือพระมหาชนกล่มเนี่ยเป็นเรือที่เป็นเรือจริงๆขนาดเท่าจริงนะฮะยาวเกือบสามสิบเมตรเนี่ยลอยอยู่บนน้ำจริงๆแล้วก็ล่มกันต่อหน้าคนดูเลยไม่ได้เป็นการใช้เอฟเฟกต์ของเทคนิคตัดต่อหรืออะไรเลย
ตรงนี้เนี่ยเป็นการทำงานที่หนักทุ่มเท แต่ว่ามาจากความเต็มใจของทุกๆฝ่ายนะคะ ที่อยากให้งานครั้งนี้ ดีที่สุด แล้วก็นำเสนอบทพระราชนิพนธ์เนี่ยให้สมบูรณ์แบบที่สุด หลายส่วนเลยที่จะต้องมาทำงานร่วมกัน นักแสดงที่ร่วมอยู่บนเวทีนี่เป็นปรากฏการณ์ที่จะอยู่ในใจของผู้ชมชาวไทยไปอีกนานๆนะคะ
ในภาพของส่วน visual ทั้งหมดกราฟิกทั้งหมดเนี่ยจะเน้นหนักไปทางความเหนือจริง ฉากมันจะแฟนตาซีมากๆทั้งเมืองทั้งแม่น้ำทั้งทะเลเขาเรียกว่าตื่นตาตื่นใจ
เราต้องพยายามทำให้เต็มที่แล้วก็ ทำให้ คนไทยได้ดู แล้วได้เข้าใจในพระราชนิพนธ์จริงๆ
ที่จริงเนี่ย บทที่เขียนไว้ที่บทกลอนนี่ก็จริงๆเขียนไว้ดีมากนะภาษาภาษาอะไรนะมันก็เลยเป็นเป็นเรื่องยากขึ้นไปอีกตรงที่เราก็พยายามอยากที่จะคีปลักษณะคำประพันธ์ทั้งหมดเนี่ยไว้ให้ให้ให้คงเดิมมากที่สุดเราก็ต้องหาทางที่จะจะสื่อยังไงให้มันมันมันได้ทำนองที่สละสลวยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นโจทย์ที่ต้องขบคิดไปในเวลาเดียวกันคือคง character ของ dialogue มีทำนองฟังได้ในเวลาที่ทำ
มีอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ เพลงที่เรียกว่าเพลงนำเรื่องหรือว่า theme song นี่นะครับ ชื่อเพลงพระมหาชนก ยืนยงโอภากุลหรือว่าแอดคาราบาวเขียนเพลงนี้ขึ้นมา แล้วก็มีศิลปินรับเชิญที่ร่วมในเพลงนี้มีอัศนีโชติกุลแล้วเราจะมีนักร้องโอเปร่าหนุ่มนี่เป็นนักร้องอาจจะเรียกได้ว่าเป็นพาวารอติเมืองไทยก็ว่าได้ชื่อคุณกิตที่จะทำให้เพลงพระมหาชนกเป็นเพลงที่ ยิ่งใหญ่
In as much as we trust that was given is enough to sustain the lives we live in. In this golden land, woman and man, we can create the peace at hand.
กกม่วงกกนั้นรสมันหวานกินอร่อย ชะรอยสวงสวรรค์ประทานมา หากเราเฝ้าถนอมขยายพันธุ์ให้แตกกล้า ภายภาคหน้ายังได้เก็บกิน
มีเหลือเฟือเพื่อแผ่แก่ผู้คนเจ้าข้าวเจ้าของก็คือคนไทยทุกคน
คุณก็เป็นเจ้าของ ฉันก็เป็นเจ้าของแผ่นดินทองเป็นของคนไทยทุกคน
แผ่นดินไทย ย้ายไปที่ไหนไม่ได้ คนเกิดคนตายขอให้อนักแผ่นดิน
As one Sacred
พระมหาชนก พระมหาชนกพระชาดก ที่อยากให้คนได้ยิน
Let the whole world
พระมหาชนก พระมหาชนกจากพระไตรปิฎกจากพระเจ้าแผ่นดิน
พระมหาชนก The Phenomenon Live Show.